พัทลุงบ้านฉัน ชาติหน้าโยจาน คิดถึงวันวานที่เคยผ่านมา มีทั้งนาข้าวสวนยางพารา คิดถึงบ้านนา แกงไตปลาบ้านเรา มีภูเขาสูง เทือกเขาออกลูก มีน้ำพุร้อนและทะเลสาบงาม ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว พอถึงลมวาว ข้าวในนาออกรวง ไม่นานจะลบไปซบปักษ์ใต้ ไม่นานจะไปรับกลิ่นอาย
ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ในวันนี้นะครับเราก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครับ ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับของเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อที่จัดงาน กินเที่ยวเท่ห์เสน่ห์บางแก้ว ประจำปี 2568 ครั้งที่ 13 ในครั้งนี้ครับ
ซึ่งมหกรรมกินเที่ยวเท่ห์เสน่ห์บางแก้วนะคะ เราจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ และปีนี้นะคะ ทางเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อของเรานะคะ ก็จัดงานขึ้นในวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2568 ค่ะ
ครับ เทศบาลตำบลท่ามะเดื่อ คนคุณภาพ ชุมชนเข้มแข็ง ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี เรียนนายรัฐศาสตร์ ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายเปรม หนูมาก นายกเทศมนตรีตำบลท่ามะเดื่อ นายสรวิทย์ แก้วหัวไทร นายอำเภอบางแก้ว นางอุบล หนูมาก รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมนายสุวัฒนชัย ทองจินดา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาหม่อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 ครับ
และดิฉัน นางชุลี วัฒนศาสตร์ ตำแหน่งนักสันทนาการชำนาญการของเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อค่ะ วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
ครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ เราสองคนก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานมหกรรมกินเที่ยวเท่ห์เสน่ห์บางแก้ว ประจำปี 2568 ครั้งที่ 13 ในครั้งนี้ครับ ซึ่งในงานจะมีกิจกรรมที่เราได้ชมมากมายนะครับ ซึ่งเราได้เตรียมงานไปแล้วในเมื่อวานนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันจริงนะครับ เป็นงานที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับชาวอำเภอบางแก้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดอาหารของชุมชนนะครับ การเดินแบบผ้าไทย การประกวดรำวงส่งเสริมเอกลักษณ์ไทย แล้วก็มีวงดนตรีให้รับชมนะครับ
และนอกจากนั้นแล้วนะคะในมหกรรมกินเที่ยวเท่ห์เสน่ห์บางแก้วนะคะ ยังมีของนะคะ มหกรรมสินค้ามากมายราคาถูกนะคะ รวมไปถึงนะคะอาหารที่อร่อยของอำเภอบางแก้วของเรานะคะ ที่จัดจำหน่ายนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนบางแก้วนะคะ ได้ร่วมซื้อหากันในราคาถูกด้วยค่ะ
นะครับ
เมื่อตื่นขึ้นมา จึงทบทวนท่ารำจดจำได้ทั้งหมด วัดเขียนบางแก้ว ตามตำนานเลื่องลือเล่าขานบ้านจอมถนน เจ้าพระยากรุงทองครองมณฑล สร้างวัดนานกว่าพันปี เทพบุตรเทวาเข้าดลจิต เนรมิต12 ท่าเทพสิงหน นางจดจำท่ารำได้แยบยล งามระคนรำงาท่าต่างกัน
ค่ะ
ท่านสรวิทย์แก้วหัวไส นายอำเภอบางแก้ว ท่านพันตำรวจเอกตันใจอังธุระ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางแก้ว ท่านอุบลหนูมาก รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต2ท่าน ดำรงฮกกี่ นายกเทศมนตรีตำบลบางแก้ว ท่านสุชาติกนั่ง นายก องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสัก ท่านกำนันปรีชาหนูมาก กำนันตำบลต้ามะเดื่อ ท่านสุนทรเกิดนรงค์ ประธานเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา บางแก้ว หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะผู้บริหารสมาชิกสภา พี่น้องประชาชนตลอดจนแก่ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมนายเปรมหนูมาก นายกเทศมนตรีตำบลท่ามะเดื่อ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ข้าราชการพนักงานเทศบาล ในนามคณะกรรมการจัดงาน รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ท่านรัฐศาสตร์ ในพิธีเปิดโครงการ มหกรรมกินเที่ยวเท่เสน่ห์บางแก้ว ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ของเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อในครั้งนี้ การจัดโครงการมหกรรมกินเที่ยวเท่เสน่ห์บางแก้ว ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีวัตถุประสงค์ ในการจัดโครงการดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ของเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อ ของอำเภอบางแก้วให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น 2. เพื่อเป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น วิถีชีวิตชุมชน อาหารพื้นบ้านของเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อ 3. เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชน 4. เพื่อเป็นการส่งเสริม ความเพลิดเพลินความสุขความสนุกสนาน ให้แก่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อและพื้นที่ใกล้เคียง สำหรับการจัดโครงการ มหกรรมกินเที่ยวเท่ในครั้งนี้ ภาคกลางวัน จะได้มีการประกวด การประกอบอาหารพื้นบ้าน ของพี่น้องประชาชนในชุมชนทั้ง8ชุมชนของเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อ กิจกรรมป้ากลางคืน จะได้มีการเดินแบบผ้าไทย โดยหัวหน้าส่วนราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในชุมชน การประกวด รำวงส่งเสริมเอกลักษณ์ไทยของพี่น้องในอำเภอบางแก้วและพื้นที่ใกล้เคียง การแสดงศิลปินนักร้องโดยจะได้มีการจมปลีตลอดการจัดโครงการ การจัดโครงการมหกรรมกินเที่ยวเท่เสน่ห์บางแก้วประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนด้านกิจกรรม จากภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญ ท่านรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงกล่าวเปิดโครงการมหกรรมกินเที่ยวเท่เสน่ห์บางแก้วประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ของเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อขอกราบเรียนเชิญครับ
มาร่วมงาน มหกรรมกินเที่ยวเท่เสน่ห์บางแก้ว ประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอเรียนว่าท่านนายกไปเชิญเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องมาหรอกนายกโทรมาก็ได้นะครับ เพราะเป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับ ก็มาอยู่พัทลุง2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ยังไม่ได้มาบ้านเลยตั้งแต่ไป คิดว่าตอนแรกจะกลับมากินข้าวเย็นที่บ้านอาทิตย์ละ2 ครั้ง สุดท้ายก็ไม่ได้มานะครับ ได้มางานนี้เป็นงานที่มากลางคืนนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะนอนบ้านก็ไม่ได้นอนอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานสภากาแฟในอำเภอตอนเช้าอีกนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงกลับไปอีกนะครับ แต่ก็ดีใจที่กลับมาที่บ้านนะครับ แล้วก็งานมหกรรมกินเที่ยวเท่เสน่ห์บางแก้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยใช้คำว่ามา อาหารดีอาหารดีบางแก้วนะ แล้วก็เป็นมา 18 ปีแล้วนะครับ อาจจะเว้นช่วงโควิด แต่ก็แสดงให้เห็นว่าผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะ นายกเทศมนตรีที่เป็นต่อๆกันมาเนี่ยก็ส่งเสริมกิจกรรมแห่งนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็แสดงออกถึงความรักความสามัคคีของคนบางแก้วนะครับ บางแก้วเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยรุ่งเรืองนะครับ คนจีนที่มาอยู่บางแก้วเนี่ยก็ออกไปจากที่นี่ก็เป็นตระกูลหลักๆ ที่อยู่ในประเทศนะครับ บางแก้วก็มีความสำคัญนะครับเรามีฟาร์มตัวอย่างนะครับ แล้วก็มีที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายนะครับ การจัดกิจกรรม มหกรรมอย่างนี้ขึ้นเนี่ยมันก็ช่วยให้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าก็ได้มาขายของ ชาวบ้านก็ได้มาเดินเที่ยวงานนะครับ ชมการแสดงนะครับ เกือบ 20 ปีนะครับจัดมาเนี่ยก็ถือว่าน่าจะนานหลายๆ เทียบเท่ากับหลายๆงานของจังหวัดพัทลุง ถ้าพูดถึงอำเภอบางแก้วก็ต้องมีงานนี้ทุกๆ ปีเดือนมีนานะครับ เดือนนี้ก็ได้มีโอกาส มาร่วมงานกับทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้การจัดงาน มหกรรมกินเที่ยวเท่เสน่ห์บางแก้วเนี่ยอยู่คู่กับอำเภอบางแก้วตลอดไปนะครับ ก็จัดกันเรื่อยๆนะครับ ตลอดทุกปี เพราะว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ใช้เวลานานที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขอบพระคุณคณะกรรมการจัดงาน ขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรี ขอบพระคุณท่านนายอำเภอบางแก้วนะครับ ตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้าน และที่สำคัญที่สุดก็คือท่านผู้กำกับนะครับ ที่ก็ดูแลความปลอดภัยของ พี่ๆน้องๆที่มาเที่ยวงานนะครับ ก็ขอให้การจัดงานในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการมหกรรม กินเที่ยวที่เสน่ห์บางแก้วประจำปีงบประมาณ 2568 ของเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อณบัดนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับก็เชิญท่านสทด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญด้านบนเลยนะครับ แล้วรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานนะครับใน งานมหกรรมกินเที่ยวเท่เสน่ห์บางแก้วครั้งที่ 13 ประจำปี 2568 นะครับ
นาคมของทุกๆปีนะคะ และปีนี้ก็เช่นกันนะคะที่เราได้จัดงานขึ้นนะคะ ภาพแห่งความประทับใจตอนนี้นะคะกำลังถ่ายทอดไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนแก่ ชุมชน ไร่พัฒนา1ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับชุมชนไร่พัฒนา1ด้วยค่ะ เขามาทวงแชมป์กลับอีกแล้วนะคะ ปีที่แล้วก็ได้หลายแชมป์เลยนะคะ โพนะคะในมหกรรมกินเที่ยวเทศเสน่ห์บางแก้วนะคะ ประจำปี 2568 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ ชุมชนสวนส้มเป็นค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับชุมชนสวนส้มแป้นด้วยนะคะ คนปั้นขนมโคมาแล้วนะคะป้าไก่คนสวยของเรานี่เอง
อยู่ข้างบ้านผอ.เก่งครับ
แล้วเมื่อกี้ลูกหมีชิมไปแล้ว5ลูกค่ะ ของชุมชนสวนส้มแป้นนะคะ อันนี้ไม่มีคะแนนค่ะ บางแก้วค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ จะบอกว่าชุมชนนี้ก็ชิมไป4ลูก <laughs> คือชิมชุมชนไหนคือชนะทุกชุมชนเลยนะคะ อร่อยจริง confirm ค่ะ ป้าแขกคนสวยของเรามาแล้วนะคะ นิ่มนุ่มมะพร้าวถึงเกลือถึงน้ำตาลถึงทุกอย่างถึงรสชาติดีมากนะคะสำหรับชุมชนตลาดบางแก้วนะคะ และจะบอกว่าป้าแขกคนสวยของเรานะคะ ไปเป็นตัวแทนของอำเภอบางแก้วในการไปแข่งขันแกงเลียงนะคะ ที่จังหวัดพัทลุงมาแล้วด้วยนะคะ เดินแบบผ้าไทยภายใต้หัวข้อพัตตาพรเลอค่าภูษาศิลป์ถิ่นเมืองลุง มหกรรมกินเที่ยวเท่เสน่ห์บางแก้ว ครั้งที่ 13 ประจำปีงบประมาณ 2500 ให้กับคู่แรกของเราในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ เดืออำเภอบางแก้ว และนางสาวรั
บัตรข้าราชการบำนาญชมรมบำนาญสัมพันธ์อำเภอบางแก้วครับ นะครับ
ผ้าไทยนี้
ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอ ผ้ามัดย้อมหรือผ้าบาติกนะครับล้วนเป็นผ้าไทยทั้งหมดสิกกเจริญ ตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาบางแก้ว มาคู่กับนางสาวพันสิริแพ้วไพรี ตำแหน่งพัฒนาการอำเภอ
เสริมใจหวังตัวแทนจากชุมชนสวนส้มแป้นค่ะ วันนี้มาคู่กับนางสาวมลดีทรนินพักตัวแทนจาก
นะครับ หันมาสวมผ้าไทย ผ้ามัดย้อมผ้าบาติกกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะ เอียดมุสิกนะครับ ตัวแทนจากชุมชนในไร่พัฒนาหนึ่งตรงนี้นะครับ เพราะว่าค่าตัวของนางแบบในแบบของเราแพงนะครับ
คู่ที่10
เด็กๆใส่น่ารักนะครับ น้องลูกหมี
น่ารักมากแต่ถ้าลูกหมีใส่ไม่ได้แล้วนะคะ
ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งครับ
น่ารักอีกแบบหนึ่ง
น่ารัก
ผ้าไทยนี่ตัดเย็บได้หลายรูปแบบจริงๆนะคะชุดที่ใส่มาก็ไม่มีใครใส่ซ้ำกันเลยนะ ปี31นางสาววันธนีณพัทลุงตัวแทนจากกองทุนวลบาทอำเภอบางแก้วมาคู่กับ
คู่ที่ 32 นางสาวไหมสรอช่วยพริก ผู้อำนวย
จะจัดการเรียนการสอนนะคะในระดับเด็กต่ำกว่าเกณฑ์ก็คือตั้งแต่2ขวบเป็นต้นไปนะคะท่านใดที่มีลูกหลานสามารถนำมาฝากที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลท่า
ตัวแทนผู้ปกครองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อครับ
และศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัดวัดรัตนวรารามนะคะอยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาลตำบล
ครับคู่ที่ 36 นายชัยนรงค์
ทั้งสองท่านช่วยกันอยู่ข้างเวทีนะคะวันนี้เราจับขึ้นเวทีเลยค่ะแต่งตัวมาสวยแล้วต้องอวดโฉมนะคะ เทศมนตรีตำบลท่ามะเดื่อนะคะวันนี้ท่านเดินควงคู่นะคะกับภริยานะคะคือนางอุบลหนูมากภริยาท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่ามะเดื่อนะคะซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต2ขอเสียงปรบมือให้กับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
มาครับในงานพัตตาพรเลอค่าภูษาศิลป์ถิ่นเมืองลุงนะครับในงานมหกรรมที่ 13 ปีการศึกษาปีประจำปี 2568 ในครั้งนี้นะครับ ติดที่โรงเรียนนะครับ ประจำปีการศึกษาขอประทานโทษด้วยนะครับ
วันนี้ท่านนายกเราสวมคู่กับท่านภริยาคนสวยนะคะ
มาในชุดสีม่วงนะครับ เมื่อวานท่านไม่ได้ซ้อมนะครับ วันนี้ท่านเอาจริงนะครับ ถึงไม่ได้ซ้อมแต่สมคุณค่ากับความเป็นไทยนะครับ เป็นคู่ชีวิตที่เหมาะสมเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งคู่นี้นะคะเป็นคู่ที่ 45 ขอเรียนเชิญคืนนี้เรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ ซึ่งเราจะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะ บนเวทีแห่งนี้ค่ะซึ่งด้านหน้านะคะเป็นท่านสมาชิกเชิญเคียงคู่กันนะคะ
นะครับ
บนเวที
โอกาสนี้นะครับ ขอเชิญนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนาย นะครับ ในวันนี้นะครับ งานเดินแบบของเราจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับ เราถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เป็นที่ระลึกในงานมหกรรม
เดี๋ยวเราขออนุญาตให้ตะแคงข้างนิดนึงนะคะ ด้านบนเวทีนะคะ เพื่อได้เก็บภาพทุกๆท่านนะคะ หันข้างๆนะคะไปทางเดียวกัน ด้านบนเวทีนะคะ เห็นทุกคนรับรองว่าเห็นทุกคนเป็นการออกแบบโดยกองช่างนะคะ ที่ออกแบบและนอกจากนั้นเวทีนะคะ ในส่วนหน้าและส่วนบนนะคะจะผูกผ้าโดยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นวิสัยทัศน์ของเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อของเรา เราจะอยู่ก่อนพี่เบิ้ลมานะคะ เพราะว่าจะมีการมอบรางวัล
อ๋อครับ
นะคะซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยถ้าคุณ
ว่างนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติท่านใดนะครับที่สนใจนะครับที่จะถ่ายรูปนะครับก็เชิญได้นะครับบริเวณหน้าเวทีนะครับบ้านเราเมืองเรานะครับมีความอ่อนช้อยนะครับไม่ว่าจะสวยในลวดลายฝีมือจากทีมต่างๆนะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีทีมที่สมัครทั้งหมดนะคะ8ทีมนะคะ8 ทีมแต่ว่าพอดีว่าทางทีมต่างๆนะคะ
โอ้
วันนี้พอเห็นแล้วว่าชาวบางแก้วของเรานี่ค่อนข้างจะเก่งพอสมควรเลยนะคะ
เหนียวแน่น
รำก็สวยหน้าตาก็ดี ดังนั้นเนี่ยจึงถอนตัวไปบางทีมนะคะ ซึ่งเงินรางวัลในค่ำคืนนี้นะ20 บาท ดอกละ 20 บาท ช่อละ 100 นะคะ และทุกๆดอกไม้จะมีประชาชนไปนะคะ
นะครับก็รักใครชอบใครนะครับชอบการแสดงของทีมไหนทีมใดนะครับก็สามารถร่วมกันแสดง ความชื่นชมได้นะครับผ่านทางช่อดอกไม้นะครับก็เป็นคะแนนทุกส่วนนะครับ
ซึ่งในวันนี้นะคะทีมที่จะเข้าแข่งขันนะคะทีมแรกนะคะต้องขอบอกลำดับก่อนนะคะลำดับทีมที่1นะคะก็คือทีมนางฟ้าสายรุ้งวัดนามอมนะคะจะเป็นทีมแรกที่เข้าสู่การแข่งขันนะคะและทีมที่2นะคะใช้นะคะและการขายอาหารโดยเฉพาะอาหารนะคะของชาวอำเภอบางแก้วและทีมอื่นๆนะคะอาหารอร่อยรสชาติถูกใจ นะคะและราคาย่อมเยานะคะและบริเวณด้านนี้นะคะวันนี้แข่งขันทอด
ใช่ไหมครับที่ผ่านมาทำให้เป็นที่รู้จักทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
เพราะเขาบอกแล้วว่าสาคู มีที่เดียวที่พัทลุงนะคะ และนอกจากนั้นยังมีการแข่งขันยำถั่วพลูนะคะ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปของวันพรุ่งนี้นะคะ ที่เราจะร่วมแข่งขันหลังจากร่วมแข่งขันแล้วนะคะ จะมีกิจกรรมโดยเป็นการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งจากโรงเรียนบางแก้วเป็นคุณครูนะคะ จากโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม 2 นางสศิธรชนะสิทธิ์คุณครูจากโรงเรียนตะโหมดค่ะ และ 3 นางประทีปสุขสวัสดิ์คุณครูเราจะไปแนะนำตัวที่บริเวณด้านล่างแต่กลัวว่าจะไม่เห็นความสวยความหล่อของเป็นคณะกรรมการประกวดรำวง
ด้านล่างนะครับ
3 นางสาวพันศิริแพ้วไพรี พัฒนาการอำเภอบางแก้วค่ะ 4 นางจุฑารัตน์ศรีก่อเกื้อ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมค่ะ
และ5นะครับนางสาวสุภาพิษสุริยจันทร์นะครับครูโรงเรียนบ้านยางขาคิวครับ
ต้องขออนุญาต
มากนะครับ อย่างน้อย ก่อนที่ท่านจะสมัคร อย่างน้อยก่อนที่จะท่านจะขึ้นเวทีนะครับ ท่านคงจะได้ศึกษาเกณฑ์ ศึกษากติกานะครับ วันนี้คณะกรรมการทั้ง 5 ท่านนะครับ ก็ จะตัดสินนะครับไปตามเกณฑ์นะครับที่ได้ทางผู้จัดนะครับได้แจ้งไว้นะครับ ตั้งแต่เรื่องของเพลง ตั้งแต่เรื่องของเวลา ตั้งแต่เรื่องของท่าทาง หรือองค์ประกอบอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อมั่นว่า ความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ เกิดขึ้นแน่นอน และที่สำคัญนะครับ กรรมการผมเชื่อว่าแทบจะไม่รู้จักผู้เข้าประกวดเลยนะครับ ผมก็จำไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ผมจำไม่ได้สวยหมดเลยนะครับ ก็ ต้องว่าการตัดสินในครั้งนี้กิจกรรมในครั้งนี้ ว่าไปตามคุณภาพว่าไปตามเกณฑ์ และ ผู้ที่ได้รับ ชัยชนะนะครับ ถือรางวัลเนี่ย ก็ถือว่า สมเกียรติสมศักดิ์ศรีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อย่าล่องลอยอโนเอ๋ยโนรีเจ้าโรไม่พี่ตั้งตาคอย มาแล นั่งลุงละกินแกงกุ้งปลาละเจ้าพลอยเอาวันวานเจ้าบอกแม่ว่าดีกว่าโยกินละยังคำแค้นจะคนข้าวไปขายที่ชายแดนเกาะแควนรถไฟไปป่าดัง ข้าวเปลือกข้าวโปกละที่ลูกคอทำทุนทำห่อแล้วหอยลังลุงลีลุงลุนดูลึงลังข้าวสารใส่ลังไปลำตา ฝากเพลงลอยลมมาระทมเหงาว่าตอนยางยืนเศร้าอยู่กลางสวน ตั้งแต่เจ้าจากไปละไม่คืนหวน แม่สาวคำสวนทุกเวลา เดือนห้าฟ้าใสและแดดสวย อารมณ์รวยรินมาพาแผ้ว ทราบข่าวว่าเจ้าตายแล้ว สิ้นแล้วสิ้นเสียงละสิ้นใจ อโนเอ๋ยโนราเจ้ามาสิ้นลมลมหายไป อโนเอ๋ยโนรีพี่เสือแสนสวยร่างย่ำไป เหลือดินไหลนองกองอยู่ข้างทางรถไฟ
ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ดอกไม้มีจำนวนมากนะคะ ดอกละ 20 บาทนะคะ ซื้อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับนางรำของเรานะคะ ติดพิธีกรด้วยได้ไหมคะ ได้ชมนะคะ การประกวดนะคะ และนอกจากนั้นแล้วยังสามารถดูภาพย้อนหลังนะคะ การเดินแบบผ้าไทยที่ผ่านไปแล้วได้ด้วยนะคะ
พวกเราทีมงานอบต.ฝาละมีนำโดยนายกันภัยพลพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝาละมี ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวบางแก้วทุกคนด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะชาวบางแก้วนะคะ ทุกๆคนที่อยู่ใน
ได้เห็นตัวเองด้วย